ไปไหนไหมครับ
โอเคครับแล้วถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้เยอะ
ใช่เหมือนกัน
นางงามยิ้มสุดฤทธิ์เลยนะคะ
มาน้อง
ยิ้มสวย
ก็ตกที่หายกล้อง
โปรยเสน่ห์ กว่าที่เกิดค่ะ
ได้
ตรงเนี้ยไฟ เอาที่ตรงไหนตรงเนี้ย3 คูณ 3หนึ่งหลอด
ไปกว่า
เอาตรงไหนดีชี้เลยคุณลุงไม่ได้ทำได้สะดวก ลุงผมไม่ได้ทำได้
จริงๆก็หลักๆก็ดึงหนึ่งแล้วแต่แก้ผ้าออก
หนึ่งนะ
ไฟข้างบน
หนึ่งแล้วโอเคไป
เดี๋ยวนะพี่อย่าเพิ่งออกมาจากเต็นท์ให้เข้าก่อนไม่ได้ถ่ายไว้เป็นหลักฐานโอเคทุกคนก็ทำงานจบแล้วนะ
แล้วไปตรงนู้น4 คูณ 8ต่อครับ
เลยค่ะ
4 คูณ 8เอาใส่ไฟอยู่ตรงไหนครับสองจุด
สองหลอด
สองหลอด
ครับ เข้ากลางแบ่งเลย
ครับคุณลุงครับ ตรงนี้4 คูณ 8สองหลอด
สองหลอด
ขออนุญาตแป๊บนะคะ
หัวท้าย
ใช่ครับ
นะครับโอเคแล้วไอ้ที่เพิ่มจุดเสียบครับคือเส้นหลังไหน
อันนี้ครับจะเสียบ
ที่5อันนะครับ
คือมันจะใช้ไดเยอะอ่ะมันน่าจะต้องอย่างละสองหรือเปล่า
ไม่มันมีของกรรมการตรงนู้นด้วย
คุณพัชใช้เหรอ
ใช่ใช้
ทางนี้หนึ่งนะ
ใช่หัวกรรมการ
โอเค
อันนี้หนึ่งนะครับที่เสียบนี่หนึ่งนะเต้าเสียบหนึ่งนะครับผมวางตรงไหนครับ
โต๊ะแต่งหน้าอยู่ฝั่ง
ฝั่งนี้
เดี๋ยวพี่คะ
ฝั่งนี้โอเคหลอดไฟสองที่เสียบนะครับสรุปแล้วโอเคไปอีกหลังหนึ่งครับ โอเคเยี่ยมมาก
นี่ก็หลอกไปสอง โทษนะคะ
ตรงนี้
หลอดสองเหมือนเดิม
หลอดสองนะครับหนึ่งสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งทีละหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับอันนู้นมีข้างเดียวใช่ไหมครับ
ปลั๊กไฟมีครั้งเดียว
มีข้างเดียวเนาะ
อันนี้ก็หนึ่ง งั้นโอเค งั้นก็ตอนนี้เราเอาเต้าเสียบไปทั้งสองสั่งมาห้าเหลือสาม นะครับโอเคครับไป ไอ้หลังนี้ครับ3 คูณ 3ติดแอร์อีกหนึ่งหลัง3 คูณ 3หลอดไฟหนึ่งมีที่เสียบไหม ไม่อยากเพิ่มไหมไม่เพิ่มไม่เพิ่มนะครับ
พี่เมียสั่งออเดอร์อะไรกัน
ยังเหลือ ไฟหนึ่ง
เป็นนี่
โอเคงั้นเราจะเหลือที่เสียบสามใช่ไหม
ที่เสียบสามนี้มันจะมีโต๊ะกรรมการ
ไปงานนางสาวไทยไปทางไหนครับ
ไปได้สองฝั่ง